สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กันกับ map Anime Crusader ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวตัวละครอย่าง Tanjiro นั่นเองเนาะ ตัว Tanjiro เนี่ยเป็นตัวละคร legend นะครับ หาได้จากตู้สุ่มเลยเนาะ นี่ เดี๋ยวผมกดให้ดู อยู่ด้านล่างนี้นะครับ นี่เลยจะเป็นตัวนี้เนาะ ซึ่งเมื่อคุณได้ตัวมันมานะครับ คุณจะได้เป็นทางด้านของ EVO นั่นเอง ซึ่งจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งจะมี quest ตามนี้เลย 1 EVO Giyu 2 ฆ่ารากินะครับ โดย Tanjiro อยู่ในทีมเนาะ แล้วก็ชนะ Nightmare Train นะครับ เป็นด่าน Legend Stage เนาะ โดยมี Tanjiro อยู่ในทีมนะครับ 10 รอบ แล้วก็ถึง wave 50 นะครับ ของด่าน Infinity Demon Slayer นั่นเอง ซึ่งต้องมี Tanjiro อยู่ในทีม ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมยังเคลียร์ quest ไม่หมดเลยนะครับ เพราะผมยังไม่มีกิยูเลย แต่ว่าผมได้ทำการเหมือนแบบออกเกมเข้าใหม่ แล้วอยู่ๆผมเห็นว่าในตัวผมเนี่ยมีไอตัวกล่องเนี่ยเป็นเวอร์ชันที่เปิดแล้วนะครับ ก็คือไว้ของ Evo Tanjiro นั่นเองเนาะ ซึ่งผมก็ได้มานะครับ แล้วก็ Tanjiro ของผมเนี่ยตอนนี้เป็นทางด้านของเท 0.1 เนาะ แต่ประมาณนี้นะครับ ส่วนนิ้วจะเป็นประมาณนี้เลย พวกของ relic นะครับผมไม่ได้ใส่เนาะ cosmetic ตัวละครนี้ไม่มีนะครับ ต่อมาเป็นทางด้าน passive เนาะ passive แรกนะครับ เมื่อมีกิยูอยู่ ในระยะของ Tanjiro นะครับ จะทำการบวก damage 10% แล้วก็ลด cooldown 7.5% นะครับ ต่อมาหลังจาก 15 วินะครับทุก15 วิเนาะ Tanjiro นะครับ การโจมตีครั้งต่อไปจะทำการทำ damage 200%เป็น True Damage นั่นเอง เป็นหนึ่งในตัวที่น่าสนใจนะครับ เพราะเป็น True Damage เนาะ แล้วก็ทุกๆครั้งนะครับที่ทำการฆ่าศัตรูได้ 5 ตัวที่อยู่ในระยะเนาะ Tanjiro นะครับจะบวก damage ตัวเองเป็นเวลา 8 วินะครับ ซึ่งบวกประมาณ 25%เนาะตามนี้เลย และถ้า Tanjiro ฆ่าได้ 10 ตัวนะครับในเวลา 15 วินาที จะทำการเข้าสู่ Sunfire Rage นะครับ นี่เนาะ ซึ่งจะทำการลด cooldown 25%นะครับเป็นเวลา 15 วิ ตามนี้เลยเนาะ passive ตัวละครนี้เข้าใจได้ง่ายนะครับ ซึ่ง Tanjiro เนี่ยเป็นตัวละครพื้นนะครับ แต่จะเป็นไฮบริดก็ต่อเมื่ออัพตอนขั้นก่อนสุดท้ายนะครับ จะมีการเปลี่ยนท่าเนาะ โอเค ตัวละครนี้จะเก่งแค่ไหนนั้น เดี๋ยวผมจะให้ดูในด่านกันเลยครับ ไปเจอกันในด่านเนาะ เอาละครับทุกคน ตอนนี้ก็มาอยู่กันในด่านเนาะ เดี๋ยวผมจะทำการวาง Tanjiro ให้ดูนะครับ ค่าวางอยู่ที่ 1,350 เนาะ เป็นตัววางพื้นนะครับ ระยะอยู่ประมาณนี้นะ นี่ เป็นการโจมตี circle นะครับ จะเป็นการโดดไปตีเนาะ แบบนี้เลย มีประโยคพูดด้วยนะครับ ผมไม่มั่นใจเนาะว่าในคลิปจะได้ยินไหมนะ ซึ่งบทพูดก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆด้วยนะครับ มีอยู่ประมาณ 3-4 เสียงเนาะ โอเค เรามาอัปเกรดจนถึงขั้นนี้กันดีกว่านะครับ ไป จะเปลี่ยนท่าเนาะ นี่ จะเปลี่ยนท่าไปท่าที่มีชื่อว่า Flowing Dance นะครับ ตามนี้เลยนะ นี่ด้านล่างนี้ก็มีเขียนเนาะ ไป นี่ จะเป็น circle ที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึง ส่วนการโจมตีก็จะคือเหมือนการที่ว่าฟันเพิ่มมากขึ้นนะครับ จากตอนแรกที่ฟันฮิตเดียวเนาะ โอเคนะครับ มา ต่อมา จะมีการเปลี่ยนท่านะครับ เป็นท่าที่มีชื่อว่า constant flux นะครับ ไป ปึ๊บ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ตีแอร์นะครับ ตามนี้เลยเนาะ ยังเป็น circle เหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้เนาะ นี่ ซึ่งผมก็ยังงงๆอยู่นะครับ ว่าทำไมบางครั้ง Tanjiro มันจะยืนอยู่อย่างนี้นะ โอเคเนาะ ต่อมาเรามาดูขั้นนี้นะครับ จะมีการเปลี่ยนท่าเนาะ เป็น Embudance นะครับ โอเคนะ ปึ๊บ พออัพมาเนี่ย ทุกคนจะเห็นตรงนี้มันยังไม่เปลี่ยนนะครับต้องคลิกด้านนอกแล้วกดทีใหม่ทีนึง นี่เห็นไหมเปลี่ยนเป็นไฮบริดแล้วนะครับ ตัวละครนี้ แล้วจะกลายเป็น Line AOE แล้วเนาะ แบบนี้เลย ซึ่งไอ้ Embudance นะครับ ซึ่งก็คือฮิโนคามิคามุระเนาะ นี่จะเป็นไฟแบบนี้เนาะ แล้วก็จะมีเสียง Tanjiro พูดด้วยนะครับ ถ้าใครได้ยินเนาะ มาอัพให้ตันกันเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวผมปรับให้ตีตัวที่เลือดเยอะที่สุดแล้วกันเนาะ อยู่ไหนนะ นี่ ติดเลือดด้วย ชิบ นี่นะครับ ทางด้านของ Tanjiro เนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมยังสงสัยอยู่ว่าแอนิเมชันมันบั๊กบ่อยหรืออะไรยังไงนะครับ มันถึงเป็นอย่างนี้เนาะ เนี่ยมันอยู่กับที่ โอเคนะครับ เป็นหนึ่งตัวละครที่ผมว่าหามาเล่นได้เนาะ เพราะว่าตัวละครนี้ก็เก่งใช้ได้นะครับ นี่ damage ก็คูณเพิ่มมาประมาณนี้นะ ตามด้านของ passive นะครับ เป็นตัวละครกายภาพธาตุแสงเนาะ ไม่มี cosmetic นะ โอเคสำหรับตัวละครนี้ทุกคนมีความคิดเห็นยังไง สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย สามารถคอมเมนต์ติชมไว้ได้เลย เอาละครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม